เยอะมาก
เมนูวันนี้อุด้ง น้ำยาป่า ผัดผักบุ้ง ทาสวรส
เดี๋ยวเรามาดู สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ก็คือหน้าสดเลย หน้าสดเลยทุกคนยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ก็จะมาเปิด vlog อย่างนี้เลย เรา real มากนะค่อนข้าง real เลยแหละ เดี๋ยวตูนจะไปกินข้าวนะคะทำกับข้าวตูนทำกับข้าวอยู่ หลังจากกินข้าวแล้วเราจะไปอ่านหนังสือกันนะ แล้วตอนคือวันนี้ตูนน่าจะอ่านหนังสือทั้งวันเลยทุกคน อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนช่วงอ่านหนังสือมานะคะ ทุกคนอยากใช้สมาธิไม่อยากจับ อะไร อุปกรณ์อะไรใดๆทั้งนั้น คืออยากโฟกัสกับการอ่านหนังสือเนาะ เพราะว่า ศัพท์ที่ต้องจำเยอะมาก <laughs> เยอะมากจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตุนทำอะไรนะคะ เมนูมื้อเช้าบวกมื้อกลางวันเลย คือกะว่าจะกินรอบเดียวแล้วก็ยาวเลยนะคะ เมนูตุนก็เป็นเมนูอุด้งซุกี้ยากินะคะ ทุกคนใช้ซุกี้ยากิสำเร็จรูป แค่เอาหอมแล้วก็เส้นอุด้งแล้วก็เนื้อใส่ลงไปแค่นั้นเลยทุกคน ใส่ไข่ใส่ซอส เท่านี้เลยจ้า ขออนุญาตไปกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นมาดูกันว่าตูนจะทำเมนูอะไรบ้างจากของเหลือเมื่อวานเนาะ ผักที่เราเก็บได้วันนี้นะคะ ทุกคนเยอะมาก จะไปทำอะไรเนี่ย แมงลักตุนเคลียร์นะคะ เพราะว่าเขาเริ่มออกดอกแล้ว เวลาออกดอกกับต้นจะหยุดโตนะ ต้องตัดดอกออกนะ ต้องตัดแต่งเขานะคะ อันนี้ก็จะ เดี๋ยวมาเด็ดใบออก เดี๋ยวมาเด็ดใบเขาเก็บกันตัวนี้ แล้วก็กระเพรา กะจะทำผัดกะเพราไม่ก็ต้มแซ่บนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าทำอะไรนะคะ แล้วก็ผักบุ้งก็เคลียร์เหมือนกันผักบุ้งเบลเลอร์เลยแบบเยอะมากเลยทุกคน แล้วก็มะเขือเทศเต็มเลย มะเขือเทศรอบเก่าก็ยังกินไม่หมดเลย2วันที่แล้ว แล้วก็พริกนะคะ เขาแดงละ ตุนตัดมาแค่ประมาณ4ลูกแต่เขาแดงเยอะมากเลยนะทุกคน เดี๋ยววันหลังค่อยตัดยุงเล่นงานตุนแบบ เดี๋ยวให้ดู ยุงญี่ปุ่น นะ แดงเต็มเลยตูน เลยหยุดไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันค่ะ
何ですか？
อันนี้ตุนใส่ก็จะเป็น กระเทียม หัวหอม แล้วก็พริกแห้งนะคะ ตุนผสมพริกสดไปด้วยเนาะ เพราะว่ามีพริกสดอยู่ก็เลยผสมตามจริงใช้แค่พริกแห้งนะทุกคน ผัดกะปิผักบุ้งใส่นิดนึง กลัวสามีทานไม่ได้ ส่วนตัวนี้ก็ทูน่ากระป๋องนะคะ รินน้ำออก ใส่ไปปั่น
ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิตุนที่เขาแยกชั้นเพราะว่าตุนเป็นกะทิที่เหลือที่ตุนเปิดทิ้งไว้เนาะ และยี่ห้อนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราปั่นกับเนื้อปลาไปนะคะ ใส่น้ำลงไป เพราะว่าตุน <laughs> เอาจริงๆตุนอยากกินน้ำยานะคะ ไม่ใช่น้ำยากะทิเนาะ ตุนอยากกินน้ำยาป่า ตุนก็เลยทำแบบผสมเลยนะทุกคน ใส่กระชายมะกรูดลงไป น้ำปลาร้านะคะ น้ำตาลเล็กน้อยเพื่อตัดรสชาตินะคะ แล้วตูนก็จะใส่น้ำปลา ถ้าใครมีข่ากับตะไคร้ก็ใส่ลงไปได้นะคะ แล้วก็แมงลักที่ตูนใส่เยอะเพราะว่าเราเด็ดมาเยอะเนาะ ไม่อยากเสีย ไม่อยากทิ้งเสียดายเขา เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดผักบุ้ง อาหารวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ตูนเป็นโซเมนของญี่ปุ่นก็ใช้แทนขนมจีนนะคะ น้ำยาตอนแรกเป็นน้ำยากะทิเปลี่ยนเป็นน้ำยาป่าเฉย เพราะว่ากะทิมันมีนิดเดียวแล้วตูนอยากกินปลาร้าด้วย ใส่ไปเลยจบ แล้วก็ของเหลือจากเมื่อวานนะคะ ทาโกะ แล้วก็หอยเชลล์ ผักสลัด แล้วก็ผัดผักบุ้งกะปินะคะ อันนี้อร่อยมาก อากิยังไม่เคยกิน เดี๋ยวจะให้นางลองกินนะคะ This one ขนมจีนน้ำยา
いただきます。
ผัดผักบุ้งใส่กะปิ
Oh, good.
ฮะ
Okay.
Okay, but your face look not okay.
Really strong shrimp taste today.
Ah, yes, because I put กะปิ
<gasps> เพราะครับ อืม Okay นะ
โอเคเหรอ
อืม But I say okay.
โอเค not oishi.
อืม美味しいよ。
<laughs> No.
But I guess I like normal one.
Normal one. โอเค โอเคนางบอกว่าไอเนี้ยโอเค
はい。
แต่ว่าสำหรับนางนางชอบแบบที่ผัดใส่น้ำมันหอยมากกว่าแบบปกติมากกว่าเนาะอันนี้นางบอกว่ามันกลิ่นกุ้งแรงกลิ่นเคยแหละกลิ่นเคยบ้านเรา อันนี้นางกำลังกินขนมจีนน้ำยานะ
うん。美味しい。I like herb.
ฮะ
I like this herb.
This herb
うん。
นางบอกนางชอบแมงลักนะคะ
But spicy นะ
นางชอบแมงลักที่ใส่ลงไปในน้ำยาป่า แต่ว่านางบอกว่าเผ็ดไปนะ <laughs> เผ็ดไป อุตส่าห์ทำให้ไม่เผ็ดแล้วนะ
Okay. Bye bye.
หลังจากเรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตูนจะมาทดลองทำทาร์ตนะคะ ทาร์ตเสาวรสชีสเค้กนะคะทุกคน อันนี้เป็นสูตรที่ตูนคิดเอง แล้วตูนก็เขียนสูตร ตูนกะว่าจะมาลองทำ ถ้ามัน work ยังไง เดี๋ยวจะบอกสูตรอีกทีนะ ก็จะมีไข่แดง น้ำตาล เนย แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็เสาวรสนะคะ ในส่วนของที่เราจะทำเป็นตัวคัสตาร์ดเนาะ แล้วเราค่อยไป mix ชีสเค้กทีหลัง ไป mix ชีส อ่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไป mix ครีมชีสทีหลังนะคะ พวกสัดส่วนอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวตูนจะบอกอีกทีนะทุกคนจะทำเป็นวิดีโอแยกเลย ตัวนี้เป็นแบบซ้อมลองมือ ก่อนที่จะถึงวันเกิดนางแบบตูนเป็นคนที่ทำเวลาทำอะไรเวลาทำสูตรขนมหรืออะไรพวกเนี้ยที่ทำลง YouTube อะตูนมาทดลองก่อนทุกครั้งนะส่วนมากจะเป็นสูตรที่ตูนคิดเองทั้งหมดนะทุกคนไม่ได้ลอกใครนะบอกไว้ก่อนเลย สังเกตได้เลยแบบขนมตูนส่วนมากจะไม่เหมือนคนอื่นเลย <laughs> โอเคแต่จะมีแบบ reference มาจากแบบเมืองนอกหรือพวกเนี้ยบางอย่างอ่ะจะมี reference นะทุกคนแต่ว่าเราก็มา adjust เรามาปรับปรุงสูตรของเราใหม่หมดทั้งหมดนะแต่บางอย่างก็คือคิดเองใหม่ทั้งหมดเลยอย่างอันนี้ก็คิดเองใหม่ทั้งหมดเหมือนกัน น้ำเสาวรสใส่ไป ไปตั้งไฟกัน จากนั้นตูนก็จะใส่เนยกับตัวแป้งอเนกประสงค์ลงไปเลยนะคะ ใช้แรปปิดอย่างนี้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ ให้เขาเย็นนะคะ จากนั้นก็มาทำตัวครีมชีสเรานะคะ ทำให้เขานิ่ม แล้วตูนก็จะใส่ครีมลงไป วิปปิ้งครีม ประมาณนี้เนาะ โอเคประมาณนี้ ตัวนี้เป็นแป้งทาร์ตสำเร็จรูปนะคะ ตูนมีแบบเล็กกับแบบใหญ่ ตูนเอาแบบใหญ่มาลอง <laughs> เพราะแบบเล็กมันต้องใช้เวลาในการประณีตเนาะ ตัวนั้นเดี๋ยววันเกิดค่อยทำ เทเลย รอบนี้ตูนไม่ได้ใส่เจลาตินไม่รู้เขาจะเซ็ตตัวหรือเปล่านะ ต้องรอดู แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ข้ามคืนเลยให้เขาเซ็ตตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาแต่งหน้ากันเนาะ เดี๋ยวเรามาดู finish ของทาร์ตนี้ ในวิดีโอหน้านะทุกคน โอเค
ฝากกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ Good luck!